สำหรับใครที่พลาดงาน The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบสอง Age of Tomorrow เศรษฐกิจไทยบนปากเหว เราเปิดจำหน่ายให้รับชมย้อนหลังแล้วครับ หนึ่งวัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท สาม วัน ราคา สามพันเก้าร้อย บาท รับชมทางออนไลน์ตลอด สาม เดือน ตั้งแต่วันนี้ถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมสรุปบทเรียนทุกเซสชั่น เนื้อหาเข้มข้น เจาะลึก มองเห็นอนาคตก่อนใคร พร้อมข้อคิดในการรับมือกับความไม่แน่นอน สำหรับผู้นำยุคใหม่ตัวจริง ที่จะทำให้คุณ ไม่ตกเหว
ผมว่าปีหน้าเป็นจุดเปลี่ยนประเทศไทย
คนเนี่ยเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าตัวเองเนี่ย burnout ละ
แต่ผมเชื่อว่ามันกำลังสะท้อนว่าเราพาตัวเราเองหนีออกจากเวทีโลก
เพราะอนาคตเนี่ยเมืองจะแข่งกันดึงคนเก่ง แข่งกันสร้างคนเก่ง ประเทศไทยสร้างได้ไหมประเทศไทยดึงคนเก่งได้ไหมสุดท้ายอยู่ไม่ได้หรอก
โอกาสสุดท้ายที่ผมไม่อยากให้คุณพลาดกับงาน The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบสอง Age of Tomorrow เศรษฐกิจไทยบนปากเหว
คุณเคยแอบชอบหรือว่าตกหลุมรักใครสักคนไหมครับอาเชื่อว่าเรื่องความรักเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเนาะแล้วถ้าเกิดว่าใครเคยผ่านความรักมามี moment ที่แอบชอบหรือว่าสนใจใครสักคนเนี่ยจะเข้าใจความรู้สึกเป็นอย่างดีว่าช่วง moment ที่เราปิ๊งใครสักคนกำลังจีบใครสักคนเนี่ยเป็นช่วงที่เราตื่นเต้น มากๆหัวใจเราจะพองโตมากๆโลกจะเป็นสีชมพูมากๆ เพียงแค่เขามาส่อง Story เรานี่ก็เหมือนกับพร้อมแล้วพร้อมที่จะยกขันหมากไปสู่ขอแล้วนะครับ แล้วพอผ่านช่วงการจีบสมมุติว่าเกิดจีบสำเร็จปุ๊บไอ้ความรู้สึกตื่นเต้นน่ะ มันกลับอยู่กับเราไม่นานแฮะจนบางครั้งเนี่ยเราเกิดอาการที่เรียกว่าหมดรักก็มีนะครับคบไปแล้วเบื่อไม่ตื่นเต้นแล้วอะจนตีความว่ามันคือความหมดรักไปเอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมเราถึงหมดรักกันง่ายๆเหลือเกินอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับนี่เราไม่ได้อยู่ในรายการ Open Relationship นะครับแต่ว่าเราอยู่ในรายการ Top to Toe เนี่ยแหละครับเพราะว่าวันนี้นะครับผมจะชวนคุยถึงสารเคมีตัวหนึ่งที่อยู่ในร่างกายของเราที่เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเป็นผู้ที่ควบคุมความรู้สึกตื่นเต้นเวลาที่เราหลงรักใครสักคนหนึ่งรวมไปถึงความต้องการทางเพศด้วยนะครับแล้วก็ยังเป็นกุญแจสำคัญของคำถามที่ว่าทำไมเราถึงหมดรักกันได้ง่ายๆครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Top to Toe พอดแคสต์สุขภาพที่ใช้วิทยาศาสตร์ ไขปัญหาตั้งแต่หัวจดเท้า
พูดมาขนาดนี้ก็เชื่อว่าหลายคนคงอยากจะรู้แล้วนะว่าไอ้เจ้าสารเคมีตัวนั้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ ยังไม่เฉลยดีกว่า ผมมีคำถามนี้ในใจมากๆเลยนะครับว่าทำไมคนเราถึงหมดโปรโมชั่นกันได้ง่ายๆนะครับ สังเกตจากตัวเราเองหรือว่าคนรอบข้างเป็นประสบการณ์ที่คนมีความรักทุกคนมักจะเจอนะครับ จนวันหนึ่งครับก็ไปเจอกับหนังสือเล่มหนึ่งที่ให้คำตอบอันนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า The Molecule of More ภาษาไทยมันคือโมเลกุลแห่งความพอใจที่ไม่พอจริงครับ หนังสือเล่มนี้นะครับพูดถึงสารเคมีที่ชื่อว่าโดพามีนครับ เออ พูดถึงโดพามีนหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินมาแล้วเนาะว่าเออโดพามีนเนี่ยเป็นสารสื่อประสาทหรือเป็นฮอร์โมนที่ร่างกายเราหลั่งมานะครับ เวลาที่เราได้รางวัลหรืออะไรสักอย่างหนึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้สึก happy อ่ะมีความสุขเมื่อเราได้สิ่งที่เราปรารถนาหรือว่าสิ่งที่เราต้องการนะครับ แต่พอมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วโอ้โห ได้ความรู้เพิ่มเติมอีกเยอะเลยนะครับว่าจริงๆแล้วโดพามีนเนี่ยไม่ได้ control ร่างกายของเราเฉพาะเรื่องของความรักเรื่องของอ่าความใคร่นะครับยัง control อีกหลายๆเรื่องเลยแต่เดี๋ยววันนี้ขอเล่าเฉพาะเรื่องของความรักเป็นหลักก่อนแล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้ตอบคำถามว่าไอ้เรื่องการหมดโปรโมชั่นมันมีจริงหรือเปล่านะครับนี่มารู้จักโดพามีนสักนิดหนึ่งครับโดพามีนเนี่ยเป็นสารเคมีที่สมองของเราเนี่ยสร้างมาอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีอยู่ปริมาณไม่เยอะครับแล้วเมื่อไหร่ที่ร่างกายของเราหลั่งโดพามีนนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า ร่างกายของเราเนี่ยจะตื่นตัวมากยิ่งขึ้นหัวใจเนี่ยก็จะเต้นแรงมากขึ้นความดันเลือดก็จะสูงมากขึ้นนะครับกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะพร้อมที่จะทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับให้รู้สึกกระฉับกระเฉง alert อยากจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเท่านั้นยังไม่พอครับโดพามีนจะหลั่งมาเยอะเลยครับเมื่อเรารู้สึกพอใจหรือว่ามีความสุขจากการที่เราได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งนะครับอ่านั่นคือ โดพามีน in general นะครับและไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะครับโดพามีนก็จะหลั่งออกมาได้เสมอนะครับโดยจะหลั่งเยอะที่สุดในวัยที่เป็นวัยสืบพันธุ์ก็คือช่วงอายุประมาณ สิบแปดถึงสามสิบ เนี่ยก็จะเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นวัยที่เรากำลังมองหาคู่หรือว่า partner ของเราที่เราจะใช้ชีวิตด้วยนะฮะ ทีนี้หนังสือเล่มนี้ครับก็เล่าการค้นพบการศึกษาของโดพามีนไว้อย่างน่าสนใจมากๆเลยในอดีตนะครับเรามักจะรู้เพียงว่าโดพามีนเนี่ยเป็นสารตั้งต้น ในการผลิตสารเคมีอื่นๆอย่างเช่นอะดรีนาลีนนะครับซึ่งเป็นสารที่อาจจะหลั่งมากขึ้นเวลาที่เรามีความสุขนะครับจนวันหนึ่งนะครับมีนักวิจัยคนหนึ่งนะครับชื่อว่าแคทรินมอนทากิวครับเขาเป็นนักวิจัยที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเขาเจอว่าในสมองของเราเนี่ยครับจะมีเซลล์อยู่ปริมาณนิดเดียวเท่านั้นครับพื้นที่เล็กๆในสมองนะครับเขาบอกว่าเป็นเพียงแค่ ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พื้นที่เล็กๆ แค่นั้นในสมองที่ทำหน้าที่ในการผลิตโดพามีนครับ เทียบแล้วเนี่ยก็เป็นแค่หนึ่งในสองล้านเซลล์ในสมองเท่านั้นนะครับที่ทำหน้าที่นี้ แต่ผลิตมาไม่เยอะ แต่อิทธิพลของมันเนี่ยยิ่งใหญ่มากครับ สิ่งที่แคทเธอรีนเขาเจอนะครับ เขาทำการทดลองว่าให้โคเคนผสมน้ำตาลเข้าไปในกระแสเลือดของผู้ที่ร่วมวิจัยนะครับ และเมื่อโคเคนมันออกฤทธิ์ ผู้ร่วมวิจัยก็จะรู้สึกมีความสุขหรือว่าพึงพอใจนะครับ จังหวะที่ ผู้ร่วมวิจัยเนี่ยบอกเขาว่าเฮ้ยตอนนี้เขามีความสุขจังเลย พึงพอใจจังเลยนะครับ เขาก็มอนิเตอร์สมองไปด้วยล่ะครับ เพื่อที่ดูว่าส่วนไหนของสมองเนี่ยทำงานมากกว่าปกติ และเขาก็เจอว่าไอ้พื้นที่เล็กๆนั่นแหละที่รับผิดชอบในการสร้างโดพามีนเนี่ยมันทำงานมากยิ่งขึ้น คือโดพามีนถูกผลิตออกมาเยอะมากขึ้น เมื่อเวลาที่เรารู้สึกพอใจหรือว่ามีความสุขกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ โดพามีนเนี่ยจึงมีชื่อเล่นว่าเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขใจครับ แต่ต่อมาเรื่อยๆนะครับ เริ่มมีคนศึกษาแล้วก็ให้ความสนใจกับโดพามีนมากขึ้น ก็พบข้อมูลเพิ่มเติมครับว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่ฮอร์โมนแห่งความสุขใจเท่านั้นแหละ เพราะว่าเวลาที่เรากินอาหารโดพามีนก็หลั่ง ก็ทำให้เกิดคำถามว่า เอ๊ะ แล้วเมื่อไหร่ล่ะที่ไอ้เจ้าโดพามีนมันจะหลั่ง ไม่น่าจะเป็นแค่เวลาที่เราพึงพอใจอย่างเดียวแล้วนะครับ ทีนี้ก็เริ่มมีการทดลองมากขึ้นครับ มีนักวิทยาศาสตร์นะครับ เขาเริ่มศึกษาโดพามีนโดยใช้หนูนะครับเป็นสัตว์ทดลอง ในการทดลองนี้นะครับ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ให้อาหาร กับเจ้าหนูดูซิว่าหนูเนี่ยจะตอบสนองเหมือนกับมนุษย์เราหรือเปล่านะครับ ก็ปรากฏว่าเวลาที่หนูได้อาหารเนี่ยโดพามีนของหนูก็หลั่งมากขึ้นเช่นกัน ไม่ต่างกับมนุษย์ของเรานะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าพอเจ้าหนูเนี่ยได้อาหารบ่อยๆ เรื่อยๆ เหมือนเดิมไปนานๆเข้านานๆเข้า ปรากฏว่าสักพักหนึ่งโดพามีนไม่หลั่งครับ นั่นก็หมายความว่า เอ๊ะ ณ จุดหนึ่ง อาหารไม่สามารถที่จะเป็นตัว ทริกเกอร์ ให้หนูหลั่งโดพามีนได้ครับ อ่า มันเริ่มน่าสนใจนะครับ ทีนี้ ก็เริ่มมีการทดลองมากขึ้นจนมาถึงการทดลองของนักวิจัยที่ชื่อว่า วูลแฟรม ชูฟ นะครับ เขาคนนี้นะครับฝัง ขั้วไฟฟ้าเอาไว้ที่บริเวณจุดในสมองที่ทำหน้าที่ในการหลั่งโดพามีน ฝังไว้ในลิงแมกมาครับ การทดลองของเขานะครับ เขาเอาเจ้าลิงแมกมาเนี่ยครับไปอยู่ในห้องห้องหนึ่ง ที่มีกล่องอยู่สองใบ แล้วก็มีสัญญาณไฟที่วางไว้คู่กับกล่องสองใบนั้นนะครับ และในกล่องเนี่ยเขาจะใส่อาหารเอาไว้แบบสุ่ม แล้วก็คอยดูมอนิเตอร์สมองของเจ้าลิงแมกมาซิว่าไอ้พื้นที่ที่ทำหน้าที่ในการสร้างโดปามีนเนี่ยมันหลั่งขึ้นมาตอนไหนบ้างนะครับ ตอนแรกเนี่ยเจ้าลิงแมกมาเนี่ยก็ ยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันก็ลองเปิดกล่องทั้งสองใบสลับไปสลับมาแบบสุ่ม เมื่อมันเปิดเจออาหารมันก็กินแล้วก็มีความสุขดีนะครับ ตอนแรกเนี่ย อ่า มันก็ตอนที่มันได้อาหาร เจ้าโดพามีนเนี่ยก็หลั่งปกตินะครับ ไปเรื่อยๆ จนสักพักเจ้าลิงเนี่ยก็เริ่มสังเกตแล้วครับว่า เอ๊ะ ทำไมทุกครั้งที่ไฟมันติด เวลามันเปิดกล่องมันจะเจออาหารครับ พอมันเริ่มที่จะเรียนรู้ เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่นักวิจัยเขาค้นพบก็คือว่าโดพามีนไม่ได้หลั่งเวลาที่ไอ้เจ้าลิงแมกมาเนี่ยกินอาหารครับ แต่โดพามีนมันหลั่งในขณะที่เจ้าลิงตัวนี้มองเห็นสัญญาณไฟติดขึ้นมาครับ จากการทดลองนี้ครับนักวิจัยเขาก็ค้นพบว่าเจ้าลิงเนี่ยครับจะตื่นเต้นจากการเห็นไฟมากกว่าจะตื่นเต้นจากการที่มันเปิดกล่องแล้วมันเจออาหารนะครับ ถามว่าทำไม นั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อเจ้าลิงเนี่ยเห็นไฟติดปุ๊บ ซึ่งเป็นสิ่งที่มันคาดเดาไม่ได้นะครับ มันจะรู้สึกดีใจ มันจะรู้สึกฟินมากกว่าปกติ เพราะว่ามันได้ลุ้น มันได้ตื่นเต้นนะครับ ว่าเฮ้ย เมื่อไหร่ไฟมันจะมา ทำให้เขาได้ข้อสรุปว่าจริงๆแล้วโดพามีนเนี่ยไม่ได้เป็นฮอร์โมนแห่งความสุขใจ แต่การหลั่งของโดพามีนเนี่ยครับ มันคือการตอบสนองต่อโอกาส และก็ความคาดหวังในสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน พูดง่ายๆ ก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีของใหม่เกิดขึ้น ของที่เราคาดเดาไม่ได้ หรือว่าเหนือความคาดหมาย ต่อสิ่งที่เราคิดไว้เนี่ยครับ โดพามีนเราจะหลั่งขึ้นมาทันทีครับ สมมุติว่าในชีวิตของเรานะครับ คุณเดินทางไปทำงานผ่านฟุตบาทนี้ทุกวัน เส้นทางเดิมๆ ร้านค้าก็เหมือนเดิมนะครับ คุณก็อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไร แต่อยู่ๆวันหนึ่งคุณกำลังเดินไปทำงานปุ๊บ แล้วคุณเห็นมีคาเฟ่เปิดใหม่ขึ้นมาที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน จังหวะนั้นนะครับ จะเป็นจังหวะที่โดพามีนของคุณจะหลั่งขึ้นมาทันทีครับ ไม่ใช่เพราะว่าอุ๊ย คาเฟ่นั้นเนี่ยนะครับ กาแฟอร่อย หรือว่ามีอาหารอร่อยๆ เพราะคุณยังไม่ได้ลองชิมใช่ไหม แต่เพียงแค่คุณเห็นคาเฟ่อันใหม่ ในพื้นที่ที่คุณเดินผ่านประจำ เป็นสิ่งแปลกใหม่มาในชีวิตปุ๊บ ระบบวงจรของโดพามีนจะทำงานขึ้นมาทันทีเลยละครับ นั่นคือการตอบสนองต่อสิ่งที่มันไม่คาดคิด สิ่งที่มันเซอร์ไพรส์ไม่เคยเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเรียกสิ่งที่เกิดขึ้นจากการได้รับสิ่งใหม่นี้ว่า reward prediction error นะครับ ก็คือว่าเราจะหลั่งโดพามีนเมื่อเจอสิ่งที่ผิดคาด ผิดคาดไม่พอต้องดีกว่าที่เราคาดไว้ด้วยนะครับ โดพามีนจะออกฤทธิ์เยอะมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ออกเยอะเลยแหละ แต่ในขณะที่ถ้าเราเจอเหตุการณ์อะไรที่มันซ้ำๆจนกลายเป็นความเคยชินนะครับ โดพามีนเนี่ยมันก็จะหลั่งลดลงลดลงจนแทบจะไม่หลั่งออกมาเลยละครับ เวลาที่เราเจออะไรที่มันเคยชินเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันก็ธรรมดาเนาะ มันก็ไม่ได้พิเศษอะไรจนบางครั้งเรารำคาญหรือว่าเราเบื่อ ของที่เราเคยชอบในอดีตด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นโดพามีนมันคือฮอร์โมนแห่งความไม่พอครับ ต้องการอะไรที่มันตื่นเต้นกว่าเดิมอีก ใหม่ๆกว่าเดิมอีก ไม่พอขอให้มัน more มากขึ้น more มากขึ้นนะครับ ทีนี้พอจะได้คำตอบหรือยัง ว่าทำไมเราถึงรู้สึกตื่นเต้นกับคนที่เราตกหลุมรักเมื่อ สาม เดือนที่แล้ว หก เดือนที่แล้ว หนึ่ง ปีที่แล้ว ลดน้อยลง เพราะว่าเราเจอสิ่งที่มันจำเจ เรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เข้าใจเขาหมดทุกอย่างแล้ว ไม่มีอะไรที่น่าค้นหาแล้ว รู้จักกันถ่องแท้แล้ว กลายเป็นว่าพอเราได้คุยกับคนใหม่ที่เราไม่เคยรู้จัก มีหลาย ๆ อย่างที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับเขา แล้วเราอยากจะรู้จักเขามากขึ้น มันกลายเป็นความตื่นเต้น เพราะนั่นคือสิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้ นั่นคือของใหม่นั่นเอง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเรามักจะหมดรักนะครับ และเขาก็มีการบอกไว้นะครับว่าโดพามีนนะครับจะทำงานได้ดีในช่วง สิบสอง เดือนถึง สิบแปด เดือนแรกของสิ่งกระตุ้นนั้นนะครับ ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมระยะโปรโมชั่นเวลาที่เราจีบกันนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงที่ไม่เกิน หนึ่ง ปีครับ บางคนเนี่ยก็อาจจะสั้นกว่านั้นคือ หก เดือนหรือว่า สาม เดือนนั่นเองก็เบื่อแล้ว เลิกไปคุยกับคนใหม่ดีกว่า เพราะรู้สึกว่าเราไม่ตื่นเต้นกับเขาแล้ว แล้วก็ตีความว่านั่นคือเราหมดรักเขาแล้วนั่นเองครับ เป็นไงครับ เริ่มเห็นอำนาจในด้านลบของโดพามีนหรือยังเกี่ยวกับความรักนะครับ ว่ามันสามารถที่จะทำให้เราหมดรักคนคนหนึ่งได้ง่ายดายมากเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เท่าทันอำนาจของโดพามีนเนี่ยครับ แล้วก็ยอมแพ้ให้กับโดพามีน ให้กับความตื่นเต้นเนี่ยครับ มันก็ไม่ยากเลยครับที่เราจะเลิกกับแฟนของเรา แล้วก็ไปสนใจคนอื่นนะครับ ทีนี้คนก็มีคำถามว่า อ้าว แล้วอย่างงี้เราจะต้องเปลี่ยนแฟนไปเรื่อยๆหรอ? เพราะว่าแน่นอนในวันหนึ่งโดพามีนมันก็จะหลั่งลดน้อยลง เราจะมีความรู้สึกตื่นเต้นกับคนที่เรารักน้อยลงไป คำตอบก็คือจริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะต้านทานอำนาจของโดพามีนได้อยู่นะครับ เวลาที่เรามีความสัมพันธ์ มีความรักเนี่ยนะครับ ช่วงแรกเป็นช่วงตื่นเต้นเนาะ ผมเรียกมันเป็นช่วงที่โดพามีนทำงานแล้วกัน ช่วงตื่นเต้น เวลาที่เราคบกับใครสักคนไปนานๆเนี่ยครับ รูปแบบของความสัมพันธ์มันจะเปลี่ยนจากความตื่นเต้นไปเป็นความผูกพันครับ ซึ่งอาจจะใช้ระยะเวลายาวนานไม่เท่ากันแต่ละคนเนาะ ทีนี้ไอ้ความรักในรูปแบบของความผูกพันเนี่ยครับ ที่จะเข้ามาแทนที่ความตื่นเต้นเนี่ย มันดันอาศัยฮอร์โมนหรือว่าสารเคมีอีกชุดหนึ่ง ไม่ใช่โดพามีน ซึ่งสารเคมีหรือว่าฮอร์โมนกลุ่มนี้นะครับ มีชื่อเล่นของมันนะครับว่า H and N คือเป็นกลุ่มฮอร์โมนที่เรียกว่ากลุ่ม Here and Now ก็คือที่นี่ตอนนี้เดี๋ยวนี้ณเวลานี้นะครับ ถามว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีฮอร์โมน ไม่ว่าจะเป็นเซโรโทนิน ออกซิโทซิน นะครับ เอนดอร์ฟิน แล้วก็ยังมีสารเคมีในกลุ่มที่ชื่อว่า แอนโดรแคนนาบินอยด์ด้วยครับ ซึ่งถือว่าเป็นกัญชาของสมองเลยก็ได้นะครับ เจ้าฮอร์โมน เอช แอนด์ เอ็น หรือ เอช เอ็น เนี่ยนะครับ จะก่อให้เกิดความรักที่รู้สึกว่าผูกพันลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ดูเป็นแบบคู่ชีวิตแล้วอะไม่ใช่ความรักที่หวือหวาแล้วเนี่ยครับ ซึ่งเวลาที่คู่รัก ผ่าน เรื่องราวอะไรมาด้วยกัน เช่น ช่วยกันแก้ปัญหานะครับ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันมากขึ้นมากขึ้น หรือแม้กระทั่งมีเพศสัมพันธ์กันบ่อยๆ มากยิ่งขึ้นเนี่ยครับ มันจะกระตุ้นการหลั่งของฮอร์โมนกลุ่มนี้ ทำให้เรารู้สึกผูกพัน กันมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยผู้หญิงมักจะหลั่งฮอร์โมนกลุ่ม เอช แอนด์ เอ็น มากกว่าผู้ชายนะครับ เพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยจะมีความผูกพันกับคู่รักได้มากกว่าผู้ชาย หรือว่าผู้ชายเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นเหยื่อของโดพามีนมากกว่าผู้หญิงนั่นเอง การเปลี่ยนผ่านจากเฟสโดพามีนเป็นเฟส เอช แอนด์ เอ็น เนี่ยมันไม่ง่ายนะครับ แต่มันทำได้ แต่จะทำได้ก็ต่อเมื่อจะต้องใช้วุฒิภาวะของคนคนนั้นด้วยนะครับ ทีนี้ถามว่ารักแบบมีวุฒิภาวะจะทำยังไงนะครับ ผมแชร์อย่างนี้แล้วกันฮะ ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามวันหนึ่งคุณเกิดมีความรู้สึกว่าคุณไม่ตื่นเต้น หรือเริ่มรู้สึกแบบแฟนของคุณน่าเบื่อ การทำกิจกรรมเดิมๆกับคนเดิมๆมันน่าเบื่อเนี่ยครับ แล้ว คุณตั้งคำถามว่านี่เรากำลังหมดรักคนคนนั้นอยู่หรือเปล่า ขอให้คุณนึกถึงข้อเท็จจริงนี้ครับว่า เฮ้ย คุณกำลังผ่านพ้นเฟสความสัมพันธ์แบบหวือหวาตื่นเต้นที่โดพามีนทำงานอยู่ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยคุณกำลังเข้าสู่ความรักเฟสที่สอง ซึ่งเป็นเฟสที่มั่นคงกว่านะครับเป็นความรักแบบผูกพันโดยอาศัยฮอร์โมนอื่นๆชุด เอช แอนด์ เอ็น นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ระลึกอันนี้ไว้ก่อน ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งรีบตัดสินว่าคุณหมดรักเขาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นหนึ่งวิธีที่ทำให้ดึงสติตัวเองได้ว่า อ๋อ จริงๆแล้ว เรายังรักแฟนของเราอยู่นะ แค่มันเปลี่ยนเฟสแค่นั้นเองครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นเลยนะครับ ว่าหนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Molecule of More ก็คือ มีอำนาจในการที่จะบอกร่างกาย ว่า เอ้ย เอาอีก ขออีกนะครับ ซึ่งมันไม่ได้มีแค่เรื่องของความรัก หรือว่าเพศสัมพันธ์ หรือว่าเซ็กส์เท่านั้นนะครับ โดพามีนเนี่ยครับยังมีอิทธิพลในการควบคุมการใช้ชีวิตการตัดสินใจของเราใน แง่มุมอื่นๆอีกมากนะครับ ทั้งควบคุมทั้งวางแผนนะครับ ยกตัวอย่างละกัน สมมุติว่าเวลาที่เราจะขับรถ ออกไปทำงานตอนเช้าเนี่ยนะครับ ทุกคนรู้ไหมว่าแต่ละคนก็ต้องมีการวางแผนนะว่าเฮ้ย วันนี้เราควรจะออกจากบ้านกี่โมง เพื่อที่จะหนีรถติดนะครับ ถ้าคุณวางแผนได้ถูกต้อง คุณจะรู้สึกแฮปปี้คุณรู้สึกฟิน นะครับมันถูก drive ด้วยโดพามีนเช่นกันนะครับ หรือแม้กระทั่งคุณเข้าไปยังลานจอดรถแล้วนะครับ แล้วคุณสามารถที่จะจอดรถได้ ตรงกับทางเข้าของอาคาร แล้วทำให้คุณเดินได้สะดวก แล้วคุณรู้สึก เอ้ย แฮปปี้ มีความสุขเดินง่ายจัง นั่นก็เกิดจากการ drive ของโดพามีนเช่นกันนะครับ นอกจากการวางแผนแล้วมันยังช่วยในการควบคุมได้ด้วยนะ สมมุติว่าเราปรารถนาที่เราอยากจะซื้อของอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่น อยากได้รถจังเลยอะ แต่ถ้าเกิดว่าโดพามีนทำหน้าที่แต่แบบ เฮ้ย อยากได้ต้องได้เดี๋ยวนี้นะครับ แน่นอน คุณก็จะไม่ฟังใครนะครับ คุณก็จะวางเงินซื้อรถทันที แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ เราจะมีความยับยั้งชั่งใจแล้วก็จะคิดสักนิดหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่าโดพามีนยังทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือทำหน้าที่ในการควบคุมการตัดสินใจในสิ่งที่เราปรารถนาด้วยนะครับ มันจะรั้งตัวไว้แป๊บหนึ่งให้เรากลับไปคิด รวบรวมข้อมูลเปรียบเทียบราคาศึกษารุ่นรถที่เราอยากจะได้ว่ามันตอบโจทย์ชีวิตเราหรือเปล่านะครับ เป็นอย่างนั้นเสมอเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเดินเข้าไปถึงโชว์รูมปุ๊บ เราก็จะไม่โดนเซลล์โน้มน้าวอะไรง่ายๆนะครับ เพราะว่าเราทำการบ้านมาแล้ว นั่นก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถของโดพามีนนะครับ นอกจากนี้โดพามีนยังพาเราไปอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกร้องให้เรารู้สึกอยากได้อีก ขออีก เอาอีก ยังไม่พอ ขอ more more กว่าเดิมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการช้อปปิ้ง ช็อปเท่าไหร่ก็ ก็ไม่พอ มันฟินอะเนาะ ถ้าเกิดว่าใครเสพติดการช้อปปิ้งนะครับ หรือว่าใครที่เป็นนักธุรกิจเงี้ย ก็รู้สึกว่า เฮ้ย เรายังรวยไม่พอ เราต้องการรวยกว่านี้ หาเงินเพิ่มมากกว่านี้นะครับ หรืออีกหนึ่งกรณีที่ชัดมากคือเวลาที่เราเล่นพนันครับ ไม่ว่าคุณจะได้หรือคุณจะเสียเนี่ยนะครับ โอ้โห โดพามีนก็ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เอาอีกตาน่ะ ถ้ากำลังได้เนี่ย เอ้ย เล่นอีก มันกำลังมา หรือถ้าเกิดว่าเรากำลังเสียอยู่ก็ตามนะครับ ก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย เอาน่ะ ลองดูครั้งหน้า อาจจะได้เงินคืน เนี่ยก็เป็นอิทธิพลของโดพามีนนะครับ ซึ่งเจ้าหนังสือ The Molecule of More เนี่ยครับ ได้เล่าในอีกหลายแง่มุมของอิทธิพลของโดพามีนนะครับ รวมไปถึงเรื่องการเมือง เรื่องการใช้ชีวิตต่างๆด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่อยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าโดพามีนมากยิ่งขึ้น ก็แนะนำครับ ลองไปหาอ่านกันดูนะครับ แล้วถ้าผมไปเจอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับฮอร์โมน หรือว่าสารสื่อประสาทในสมอง หรือว่าหนังสือเล่มไหนเด็ดๆ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกครับ
Top to Toe, the Standard Podcast, eye opening for your ears.